ใครที่มีงบอยู่แสนกว่าบาทแล้วหารถกระบะไว้ใช้สักคันนะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้คุณห้ามพลาดไปเดี๋ยวพาไปดูคันนี้นะครับเป็น Toyota Vigo Cab ปี ศูนย์หก นะครับเครื่อง สองจุดห้า ตัวนี้ได้เป็นตัว G นะครับนะสีบรอนซ์เดิมโรงงานทั้งคันนะครับนะรถสวยกิฟบอกเลยว่าคันนี้ ปีลึกก็จริงเก่าก็จริงแต่บอกเลยว่าไม่ได้เก่ากะโหลกกะลาแน่นอนครับมาเดี๋ยวดูรถเลยนะครับนี่ล้อล้อได้เป็น อาร์ พี เอฟ วัน นะครับพร้อมยางนะครับดอกเต็มๆพร้อมใช้งานนะครับนะรถสวยๆแบบนี้บอกเลยว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับนะแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับนี่ดูภายในได้เลยครับภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับรถโคตรจะสะอาดรถโคตรสวยไม่มีโทรมนะครับนี่เบาะหนังตึงๆเดิมยันวิทยุครับคันนี้ นะฮะ บอกเลยครับ สวยมากใครช้าอดนะครับนะใครที่กำลังมองหาที่แบบรถกระบะแสนกว่าบาทไม่ควรพลาดจริงๆ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะนะครับนี่ดูกระบะ อ่า รถปีศูนย์หกสภาพแบบนี้ผมบอกเลย สุดยอดน่าใช้มากตัว G ครับนะใครที่อยากจะซื้อไปใช้ที่ต่างจังหวัดบ้านนอกหรือว่าซื้อให้พ่อให้แม่ใช้ที่ต่างจังหวัดโคตรเหมาะเลยครับนะนี่ แอร์เย็นเพลงเพราะครับรุ่นนี้มีมาพร้อมกับ Airbag เอ บี เอส นะครับ นี่เลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับนะไม่ได้ไม่ได้เยอะเลยนะครับวิ่งไม่ได้เยอะเลย แล้วรถเนี่ย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเดี๋ยวลองมาดูเลยนะนี่เลยเครื่องนิ่งแก๊สครับนะเป็นเครื่อง สองจุดห้า ดีเซล common rail นะครับ รถเดิมทุกชิ้นครับนี่คานหน้าเดิมติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับโตโยต้าอยู่ครบนะ คานเดิมแก้มเดิมเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อสบายใจได้เลยนะครับนะ อ่ะสำหรับใครที่สนใจนะครับนะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสนใจ ทักมาครับ